สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอเสนอเมนู ต้มกระดูกหมูผักกาดดอง วัตถุดิบของเราก็มีผักกาดดองหนึ่งหัวน้ำหนัก สี่ร้อย กรัมค่ะ ขั้นตอนแรกให้เรามาตัดแบ่งผักกาดดองออกเป็นใบๆแบบนี้นะคะ พอตัดแบ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำผักกาดดองมาล้างทีละใบแบบนี้ค่ะ เพื่อล้างสิ่งสกปรกที่ติดมากับผักกาดดองออกไปให้หมดนะคะ พอล้างผักกาดดองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สะเด็ดน้ำให้แห้ง จากนั้นเราก็นำผักกาดดองมาหั่นเป็นชิ้นหั่นเป็นท่อนพอดีคำค่ะ พอหั่นผักกาดดองเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็พักผักกาดดองไปก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เราตั้งหม้อ ใส่น้ำมันพืชลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ใช้ไฟปานกลาง จากนั้นเราก็ใส่กระเทียมสับหรือกระเทียมโขลกหยาบๆสองช้อนโต๊ะ ตามด้วยพริกไทยดำเม็ดหนึ่งช้อนชา ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันจนมีกลิ่นหอม ต่อไปเราก็นำซี่โครงหมูนะคะ สี่ร้อย กรัมนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ผัดซี่โครงหมูให้พอสุก ใช้เวลาผัดขั้นตอนนี้ สอง นาทีค่ะ จากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยเกลือป่น หนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาว สองช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าส่วนผสมเครื่องปรุงให้ซึมลงไปในซี่โครงหมูนะคะ ใช้เวลาผัดอีก สอง นาทีค่ะ พอผัดเข้ากันดีแล้วเราก็เติมน้ำเปล่าลงไป สองลิตรครึ่ง แล้วก็รอให้น้ำเดือดค่ะ พอน้ำเดือดเราก็ช้อนฟองดำๆทิ้งออกให้หมดค่ะ เพื่อน้ำซุปจะได้ใสนะคะ จากนั้นเราก็นำผักกาดดองที่เตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้ใส่ลงไปทั้งหมด ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส หนึ่งช้อนชา และน้ำปลาอีก หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้พอเข้ากันแล้วหรี่เป็นไฟอ่อนที่สุด แล้วก็ตุ๋นต่อไปอีก หนึ่งชั่วโมงค่ะ เพื่อให้ซี่โครงหมูของเราเปื่อยนุ่ม หลังจากที่ตุ๋นไปครบ หนึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วเราก็ตักเสิร์ฟใส่ชามแบบนี้นะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูต้มกระดูกหมูผักกาดดอง สูตรและวิธีทำอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ